เพราะนั้น เราจะทำยังไงที่ไม่ให้เราป่วย เราเรียกว่าโรคชราถูกไหมครับ อันนี้คือระบบเขาเรียกว่ากลไกป้องกันความชรา ท่านดูตรงนี้เอาไว้นะ แล้วเดี๋ยวมันจะไปเจอกับตัวเพอร์นิติน มันจะสัมพันธ์กันพอดีนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ร่างกายเราป่วยหรือเป็นโรคชรา ต้องเราจะต้องป้องกันแบบนี้ คือหนึ่งเราจะต้องให้กระบวนการเมตาบอลิซึมหรือกระบวนการเผาผลาญนี่แหละ ให้มันกลไกตรงนี้ต้องควบคุมให้ได้ ให้มันสมบูรณ์ ให้ร่างกายของเราแต่ละจุดมันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานทุกวัน พร่องไม่ได้ ถ้าพร่องเริ่มทันทีนะครับ สองเราต้องให้มันดูแลซ่อมแซม ดี เอ็น เอ อยู่ตลอด ดี เอ็น เอ เราต้องซ่อมมันนะ มันมีการเสียซ่อมได้ถูกไหมครับอ่าทุกวันนี้เราเคยได้ยินมณีแดงไหม อืมที่มหิดลเขาใช้วิธีป้องกันความชราให้ความชราเราไม่เป็นแล้วก็ให้ร่างกายเราแข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นเขามุ่งตรงไปที่ ดี เอ็น เอ แต่ถามว่าเพอร์นิตินช่วยได้ไหมช่วยได้ครับทานร่วมกับบียอนบียอนจะเป็นตัวทำให้ ดี เอ็น เอ เราเด็ก เด็กลงแล้วกินกับเพอร์นิตินแล้วคุณจะได้ไม่ป่วยดีไหมครับนี่คือเหตุผลส่วนหนึ่งอ่ะเรามาดู ต่อไปก็คือกลไกป้องกันอนุมูลอิสระ ตัว บียอนมี เอส โอ ดี ป้องกันอนุมูลได้สูงมาก จัดการทำลายอนุมูลได้สูงมาก เพราะอะไรเพราะเป็นสิ่งที่ร่างกายตับเราต้องการอยู่แล้วสร้างขึ้นมานะครับตัวเพอร์นิตินก็มีร่วมกันอีกนะครับต่อไป คือกลไกที่ต้องล้างสารพิษ กลไกล้างสารพิษและก็ไม่ให้เซลล์มันเครียดอ่ะ ไม่ให้เกิดความเครียดอ่ะทำไงก็ได้ นี่คือกลไกของเขาซึ่งใน เพอร์นิตินมีในบียอนก็มีนะมีคนบอกกินบียอนแล้วหลับสบาย เพราะมี น้ำมันรำข้าวเมื่อกี้ตอนที่ขึ้นมาคุยกับท่านประธานท่านประธานบอกว่าพอทานบียอนทีไรนะ บังคับตัวเองสวดมนต์เสร็จต้องไปหลับทุกทีเลยแล้วตื่นขึ้นมาสดชื่นสดชื่นไหม อ่าเห็นไหมครับนี่คือสิ่งหนึ่งอ่ะต่อ แล้วก็กลไกที่ลดความชราได้คือต้องสามารถ สร้างเนื้อเยื่อทุกส่วนขึ้นมาทดแทนให้เร็วที่สุดเวลามันตาย มันตายต้องสร้างให้ทัน เม็ดเลือดแดงหมดอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องสร้างให้ทัน ถ้าสร้างไม่ทันอะไรจะเกิดขึ้น โลหิตจางถูกไหมครับเนี่ยคือคือส่วนหนึ่งเพราะเราจำเป็นต้องทำให้มันทัน นะและก็ต้องควบคุมไม่ให้การอักเสบมันเรื้อรัง ให้การอักเสบมันสมดุลร่างกายเรามีการอักเสบหมด ง่ายๆอย่างเวลาคุณ แพ้ไปสักนิดนึงอ่ะสังเกตเวลาคุณจามปุ๊บน้ำมูกไหลทันทีเลยนั่นแหละมันเป็นกลไกของของร่างกายมันจะให้สารฮิสตามีนออกมาแล้วก็น้ำมูกใสๆออกมาไม่หยุดเลยแสดงว่ามันไหลไม่หยุดแสดงว่ามันอักเสบอยู่ แต่พอไปหาหมอหาหาหาเภสัชไปร้านขายยาเขาจะให้ยาแก้อักเสบมาถูกไหมแล้วก็ให้ยาลดน้ำมูกมาอ่ะเพื่อเพื่อป้องกันความหงุดหงิดของเราให้ยาลดน้ำมูกพอคุณกินยาแก้อักเสบไปพอมันลดการอักเสบปุ๊บน้ำมูกจะหายไปในตัว นี่แหละคือมันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณจะไปกินยายากินแก้อักเสบมากกินแล้วมีปัญหาเรื่องไตเอาไหม ไม่เอาแต่ถ้าเกิดทานเพอร์นิตินแล้วลดการอักเสบได้ไวเอาไหม เนี่ยคือเหตุผลที่กำลังบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เพอร์นิติน นะครับและก็บิยอนสามารถช่วยคุณป้องกันความชราและโรคชราของคุณได้ครับปรบมือให้เพอร์นิติน ตรงนี้แหละที่คุณจะพูดได้เลย นะครับอนุญาตให้ถ่ายรูปได้นะครับผม อ่ะต่อ อ่ะเพราะนั้น มันจึงมีคำพูดหนึ่งเขาเรียกว่า cell therapy cell therapy คือบำบัดเซลล์ นะครับ การบำบัดเซลล์มันไม่เหมือนการรักษาทางการหมอทางการแพทย์เพราะว่าการบำบัดเซลล์คือร่างกาย ขอโทษครับไวไปหน่อยนะเพราะคือร่างกายเนี่ยจำเป็นต้องต้องต้องรักษาตัวเองเขาเรียกการบำบัดเซลล์ แต่ร่างกายจะรักษาตัวเองได้ เซลล์คุณเท่านั้นแหละครับที่เป็นตัว จัดการให้ร่างกายแข็งแรงเขาเราต้องทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยด้วยคือเซลล์ต้องแข็งแรงหมายถึงว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าเซลล์สามารถที่จะรักษาตัวเองได้หนึ่งมันต้องป้องกันตัวเองได้ protect ได้สอง มันต้อง repair ได้ ซึ่งในเพอร์นิติน มันสามารถ repair เซลล์ได้ นี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกโอเคไหมครับ repair เซลล์คือซ่อมเซลล์อะทุกอย่างคือเซลล์ใช่ไหมเม็ดเลือดขาวคือเซลล์ เม็ดเลือดขาวคือภูมิคุ้มกันก็คือเซลล์ถูกไหมครับนั่นแหละถ้าเราสามารถซ่อมเซลล์ได้และ regenerate regenerate คือสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ถ้าเราสามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ป้องกันได้ซ่อมได้ร่างกายเราก็สมบูรณ์แล้วก็จะป้องกันโรคได้แล้ว โรคทั้งหลายที่เราเป็นมันจะค่อยดีขึ้นดีขึ้นจนหาย ด้วยร่างกายซ่อมตัวเอง โอเคไหม อ่านี่คือเหตุผลว่าทำไมเพอร์นิตินถึงทำออกมา เพื่อให้เซลล์แข็งแรง